ถ้าของมีมันรก ถ้าของไม่มีมันไม่รก ถ้าขายดีมันก็คือวุ่นวาย ถ้าขายไม่ดีก็เกาหีเกาแตดนะ จะบอกให้
จริงเหรอ
เออ ขายบ่ดีนั่งเกาอยู่หั่นล่ะ เกาจนหีเหลิน พุ่นก็ไม่มีผู้ใดมาซื้อ อันนี้เราขาย ถ้าขายดีมันก็วุ่นวาย
แล้วไม่มีเวลาเกาด้วย
แม่น อีหลีเด้อ พูดความจริงเด้อ
อะไรอะในถุงอะ
อะไรแม่
ตักมีขนมจีนด้วยเหรอ
จ้า จ้า
ได้กินง่ายปะเนาะ
บ่ง่าย บ่ายยังกะซ่างหัวปอดมัน มาพอแฮงแล้วจะได้ก็ต้องได้กิน อีนี่
มา 15 บาทมันก็ใส่กระดอกกระเบี้ย
เอ้า ขายถุงละ 100 พุ่นนี่ล่ะ
เออ
เห็นว่าไปเห็นโรงทาน
ก็เลิศเนาะ ขายขี้ถี่บ่มีผู้มาใกล้เด้อ ขายขี้ถี่บ่มีผู้ในยางสากเด้อ เฮ้ย เบะปากใส่ยางหนีพร้อม บ่จำเป็นจ้างกูก็บ่เข้าเด้อ คนแม่นบ่ <laughs> อีหลีเด้อ เราพิสูจน์มาแล้วไง
ปีใหม่เราก็มีป้ายใหม่อีกแน่นั่น เอาไปตั้งไว้หน้า
มันสวยแล้วลูก มันสวยแล้ว
ตั้งไว้ข้างหน้ากว่า
มันสวยแล้วนะจ๊ะ
เออ
เป็น 60 บาทจ้ะลูก จะพอดีกับหีฉันเลยนะคะลูก จ้ะ เอาทีนี้ เดี๋ยวทำสุกี้ให้ระยองก่อน
เหลือแค่สุกี้เหรอ
ใช่ เหลือแค่สุกี้นะคะ เพิ่นอยากกินสุกี้ลองเบิง เพิ่นว่ามันอร่อย เออ จ้า มันห่อไม่ได้ค่ะ มันไกลเกิน จ้า พามาค่ะนะคะ เออ โคลามึงก็ไปอยู่ทางรถดีๆ เนาะ โคลาปากง่ายๆ เดี๋ยวนี้มันบ่เข้าไปในเฮียนไปเก่ง เพราะว่ามันมีแมวสองตัว มันเลยบ่ไปกวนเขา มันเลยบ่ไปกวนลูกมัน แต่เก่ากับน้ำโชคมันก็บ่เป็นหยัง มีพารวยมา มันก็เลยไม่เข้าใกล้เลย มันย่านพารวย อันย่านมัน พารวยกลัว
วันนี้หม้อร้อนไม่ต้องกลัว สาธารณสุขมาเอง
สาธารณสุขบ่มามันก็ฮ้อนคือเก่าล่ะ เขาถ้ามันลวกเส้นบ่สุกดอก
อืมนะฮะว่าเราหลอกหลอกอะไรก็ถ่ายรูปคู่
อันมีคนคอมเมนต์ว่า แม่หอยอย่าเพิ่งตายนะ หนูชอบแม่มากปะนะ
อะไรนะ
แม่หอยอยู่ไปนานๆอย่าเพิ่งตายนะ ชอบแม่มากเลยพะนะ
จะห้ามกันได้ไหม
อิหยังก่อ จูไฟ
จูไฟเขาบอกจูไฟหน่อย
จ้า จูอยู่จ้า แต่ว่าจูไปนี่มันก็ฮ้อนนะจ้า
แกกลัวหม้อไม่ร้อนคุณแม่
จ้าบ่ฮ้อนก็เอาหีมาจุ่มมึงโลดจ้า เอาหีมาจุ่มนะจ้า หมอยลูกทวนๆรถนี่ เอาหีมาจุ่มลองมาเลยจ้า โลกคนก็ยังโลกไก่เนี่ยค่ะ ทุยางนะจ้า ตื้นอยู่ผู้แล้ว ทำทุกปีกันนะกันนะ
นี่ก็มาแล้วหลายคนเนาะ
เรียบร้อยแล้วจ้า
นั่งรถมาลูกบอกว่าแม่ไปซื้อส้มตำให้ด้วยนะว่ะ
<laughs> มัน
บอกส้มตำบ้านเราก็มีไม่บอกไม่ใช่
เออ มันไกลค่ะ อะไร เมื่อวานนี้เป็นนักอวกาศ วันนี้มีไข่วิทยาศาสตร์นะจ๊ะ ปุกกี้ค่ะ มาแล้วนะคะ ไข่วิทยาศาสตร์มาแล้วนะคะ
แม่กิน